ถือไปก่อนนะ
3 2
กระติกนี้มาจากนครนายก <laughs> ไปแล้ว เรียบนาทีเร่งรีบ <laughs> กินครีมชีสหมดแล้วค่อยดึงถุงขึ้นนะคะ ค่ะ
ตรงกระติกมาพร้อมเลย
2 4 5 แก้ว
ของพี่อย่าลืมเค้กนะ
5 คูณ 5
ครีมชีสหนูใส่ลงไปข้างล่างแล้วค่ะใส่
ตอนนี้ อันนี้ใส่รวมหมดเลยใช่ไหมคะพี่ ได้จ้ะ
ของพี่ทั้งหมด364 บาทค่ะ
1 2
ครีมชีสนี่น้ำละลายแล้วมันไม่เข้า
3 4 ใช่ค่ะ
ไม่ค่ะ ฝาลงล็อกครอบอยู่ข้างล่างค่ะ
5 6 7 บวก140 บวก
เห็นเราก็สั่นตัวสิ
ชื่อ2 4 100 บวกอีก52
นี่ครับสตรอเบอรี่ครีมเค้ก
467 บาทค่ะ
กินจะอร่อยกว่าเดิม